ก็ฝากติดตามด้วยนะผมพรานไนท์คนเดินป่าไม่มีขาตั้งกล้องจับมาถ่ายตัดให้ดูเดี๋ยวผมตัดเลยนะผม นี่ฮะ จับจากปีใหม่แล้วผมทำไมฟอร์เต็มกระแป๋งเนี่ยผมเนี่ย โอ้โหหน้าจอฟ้า หน้าจอฟ้าๆหน่อยนะผมก็สวัสดีนะผมวันนี้ เดี๋ยวจะไปขึ้นผึ้งนะผมเตรียมของจะไปดักหนูด้วยเลยต่อไปเลยทีเดียวผมที่พี่ฤทธิ์บอกว่าเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะผมที่ต้น ไปนะผมเดี๋ยว นี่ก็พาไปนะผมอยู่ในสวนนะ วันตัดยาบอก ใส่ยับเลยไง <laughs> โอ้ทามาจะค่อนข้างจะดุนะผม เฮ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นหมามั้งนะ <laughs> โอ้โหมีสวนนะผมหลังบ้าน หน้าจออาจจะฟ้าๆหน่อยนะผม <laughs> จมน้ำเมื่อวานเล่นน้ำกัน <laughs> โทรศัพท์ตกน้ำนะผม โอ้มาเยอะนะครับผม เรียกว่าทุกบ้านเลยด้วย <laughs> โอ้กลางคืนนี่เดินไม่ได้เลยมั้งเนี่ย
นี่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะ
<laughs>
ตัดหญ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมุมเนี้ย โอ้ยไงเรามันล่ม นั่นน่ะรังอ่ะที่ตัดหญ้าอยู่มุมเนี้ยแม่งลงมาต่อยกูอ่ะเนี่ย กูสาตัดห่างๆกูสาไม่เข้าไปใกล้ต้นนะเนี่ยอยู่มุมนี้
โน่นต้นมะขามนะ สงสัยจะต้องเอาออกหมดนะเพราะว่า
เมื่อกี้เนี่ยทิ้งตัดหญ้าตรงนี้วิ่งไปนู่นลงโดดไปนู่นเลย
น้าก็จะตัดหญ้านะผม โน่นนะไกลๆนะเห็นนะ
ไม่กล้าตัด
ไม่ได้ยินเสียงเครื่องหรือไง
นู่นนะครับ
เนี่ยนึกว่าผึ้งแต่งพวกกองอยู่ตามมาหญ้านี่แต่มองไปไม่ใช่ที่มันผึ้งนี่หว่าเนี่ยต่อยมือกูเลยสองที ตัดอยู่มุมนี้นะไม่ใช่ไปตัดตรงนั้นนะเนี่ย
นี่ฮะ โอ้ยกล้องแรกฟ้านะผมกล้องสองใช้ได้นะผม
ที่นู้นที่
นี่ฮะ
ไอ้นี่ไม่เป็นไร
ก็ไปเดี๋ยวไปดูที่กกนะผม กับทีแรกก็เล็งต้นแล้วผมใหญ่ครับผมนี่ มันจะใส่สัก 4-5 โลแล้วผมซอยไม่ต้องแล้วผมเดี๋ยวบันไดเดี๋ยวโหนไต่กิ่งขึ้นไปแล้วผม จับจากกระปีใหม่แล้วผมรังเบลเลอร์เลยนะ คอนแดงแจ๋ผมแก่งักครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นน้ำลุ้นท่านะผมว่าจะ work จะจับเปล่านี่ฮะ นี่บันไดมาแล้ว พอดีเลย ตอนนี้ข้ามีลงนี่นะพอดี ก็เดี๋ยวตัดหมดเลยนะผมเจ้าของบ้านเขาจะ ตัดหญ้านะผม โอ้กล้องแรกแม่งจมน้ำไปเมื่อวานฝ้าไปเลยว่ะ กล้องสองไม่ชัดหน่อย นี่ผมถ่ายรวมๆร้อนๆนะผมไม่มีกล้องอะไรถ่ายนะผมเนี่ยถ่ายง่ายๆนะผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปตีเสร็จเดี๋ยวไปเจอกันอ่างทองผมเดี๋ยวไปดักหนูต่อเลยฮะ ก็ทีแรกว่าจะใส่สัก 4-5 ตับนะผมไม่ต้องใส่แล้วครับ แล้วเหยียบหัวบันไดขึ้น โน้มกิ่งนี้ก็ โน่นน้ำผึ้งอยู่เยื้องๆเลยครับผม ไปเดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวไปดักหนูต่อผมขึ้นเลยฮะ นี่ครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูลงข้างล่างทีเดียวเลยนะผม <laughs> ไม่มีขาตั้งกล้องมานะครับ ใหญ่จริงครับผมรังเท่าฝาบ้าน <laughs> จะล้างแล้วผม นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ย ไปขึ้นตัดเลยนะผมเดี๋ยวเสียเวลา <laughs> แดงแปรดเลยนะผมน้ำจะมีเปล่าไม่รู้ฝ่อหมดเลยมั้งสภาพ นี่ฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะผมอะไรคนเดินป่าไม่มีขาตั้งกล้องจับมาถ่ายตัดให้ดูเดี๋ยวผมตัดเลยนะผม นี่ฮะ จับจากปีใหม่แล้วโหทำไมฝ่อเต็มกระแป๋งเนี่ยผมเนี่ย พบไม่ได้นะโอ้โห ไอ้ควันเลย ไอ้ผมยังลีลา ลีลาได้เก็บ โอ้โห ไปเอาไว้ตองมาห่อตอนเช้าหลงชื้นเนี่ย นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวผึ้งจริงครับผม พบไม่ติดเลย มาพี่เอากระมังมา แบ่งกัน
เอาละ
หยอด
มันกินได้เปล่า
ต้นนะ
แก่แล้ว
กินได้มันนี่มันหลังมันแก่เฉยแต่มันเป็นน้ำนมอยู่เนี่ย
เอา ไปเลยก็เอานิดเดียวพออยาก
โอ้เอาไปเลยพี่น้ำหวานนะแบ่งไหม
กิน
แต่จะกลมใช่ไหมโถเสียดาย
ถ้าเกิดมาไวคงดี
เคยกระแปลกแล้วป่ะ <laughs> ฟอหมดแล้วป่ะ โอ้เสียดายครับผมเลย ก็ไปแล้วผมเดี๋ยวล่ำลากันนะผมกลับมาในคนเดินป่า เดี๋ยวไปลุยดักหนูกันต่อเลยผมอ่างทอง หลังมาเลยผม ไป เดินทางต่อครับผม